อ่าสวัสดีเด็กๆนะคะ สวัสดีกัน ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ต่อจากเมื่อวาน เมื่อวานนี้ครูหนอมให้เด็กๆนั้นได้ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับตัวการันนะคะ และในชั่วโมงนี้ครูหนอมก็จะให้เด็กต่อเนื้อหาจากเมื่อวาน คือยังคงทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับตัวการันอยู่นะคะ อันนี้นะคือสิ่งที่ครูหนอมจะฝากนะ อ่าใครที่ยังไม่ทำแบบฝึกหัดตัวการันในวันอังคารให้เด็กๆนั้นเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนในวันพุธเรายังคงต้องทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับตัวการันอยู่นะคะ เพราะว่า ตัวการันนี้มีเยอะมากเลยนะคะ ในข้อสอบด้วยนะคะครูหนอมก็เลย อยากที่จะให้เด็กๆนั้นได้ทำฝึกทำจะได้จำได้ว่าคำแต่ละคำนั้นมีตัวอะไรการันนะคะ ส่วนมากนั้นครูหนอมก็จะเอามาจากในข้อสอบของปีต่างๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ได้ฝึกทำนะคะอ่าในชั่วโมงนี้เราก็มาต่อจากเมื่อวานนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะอ่าเด็กๆเอาสมุดขึ้นมานะคะ เตรียมสมุดดินสอยางลบไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะคะ เราจะได้ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ อ่าคุณหนอมขออนุญาต share screen นะคะ อ่าอันนี้เป็นเนื้อหาของเมื่อวานที่คุณหนอมให้เด็กๆนั้นได้ทำเกี่ยวกับตัวการันนะคะ ส่วนในวันนี้เรามาต่อจากตัวการันอีกนะคะอ่าให้เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่าวันพุธที่ยี่สิบสอง อ่า เด็กเขียนลงไปค่ะ วันพุธที่ยี่สิบสอง เดี๋ยวคุณหนอมเปลี่ยน วันพุธที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ ไม่ยากนะคะ เติมตัวการันเหมือนเดิมนะคะคุณหนอมก็ยังจะให้เด็กๆนั้นเติมตัวการันนะคะ อ่า เด็กเขียนวันที่เสร็จแล้วเรามาเขียนโจทย์กันนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวการันคำต่อไปนี้ ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ เวลาเด็กๆทำงานอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย อ่าข้อที่หนึ่ง คำว่าพระองค์ พระองค์ อ่าเด็กๆเติมมาค่ะ ที่สอง เจดีย์ เจดีย์ ข้อที่สาม เดี๋ยวนะคะ ข้อที่สาม พระรักพระลักษณ์ ต่อไปข้อที่สี่ บริสุทธิ์ ข้อที่ห้า บรรณารักษ์ ของคุณหนำจะไม่อยู่ในบรรทัดนะคะให้เด็กๆนั้นเขียนอยู่ในบรรทัดนะ อ่าต่อไป บรรณารักษ์ ต่อไป อัศเกรี อัศเจรี เดี๋ยวนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด ต่อไปข้อที่เจ็ด สัปดาห์ สัปดาห์ ต่อไปข้อที่แปด ข้อที่แปด อารมณ์ ข้อที่เก้า รื่นรม รื่นรม อ่าคุณหนอมขออีกนะคะ ไปหน้าต่อไป หน้าต่อไป ให้เด็กๆทำนะคะลูก ตั้งใจทำงานนะคะ จะได้มีงานส่ง ในข้อที่สิบ ข้อที่สิบ วิเคราะห์ ข้อที่สิบเอ็ด พระอินทร์ ต่อไป แพร่พันธุ์ ต่อไป วรรณยุกต์ ต่อไป พระอินทร์ เอาแล้ววิเคราะห์พระอินทร์ ราชสีห์ ต่อไป ไปคำว่าอะไรนะ พระสงฆ์ ต่อไป การ์ตูน ต่อไป สิบแปด สิบเก้า ค่ะนะคะ ตัวการันมียี่สิบข้อนะลูกยี่สิบคำนะคะ อ่าให้เด็กๆทำในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ อ่าวันไหนที่มาโรงเรียนวันนั้นคุณอ๋อมจะเรียกตรวจสมุดนะคะ ส่วนวันนี้ คุณอ๋อมพอแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆดู นะคะ ย้อนดู นะคะ ไม่ยากมีอยู่ มีอยู่ยี่สิบคำให้นักเรียนเติมตัวการันลงในช่องว่างให้ถูกต้อง หนึ่งพระองค์สองเจดีย์สามพระลักษณ์สี่บริสุทธิ์ห้าบรรณรักษ์หกอัสเกรีเจ็ดสัปดาห์ แปดอารมณ์เก้ารื่นรมนะคะสิบวิเคราะห์ สิบเอ็ดพระอินทร์ สิบสองแพร่พันธุ์สิบสามวรรณยุกต์สิบสี่ราชสีห์สิบห้าพระสงฆ์สิบหกการ์ตูน สิบเจ็ดสวดมนต์สิบแปดอุตสาห์ สิบเก้าคำประพันธ์ ยี่สิบประสงค์นะคะมียี่สิบคำอ่าให้เด็กๆทำนะคะอ่า ส่วนวันนี้คุณหนอมพอแค่นี้นะคะสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ